เนี่ยห้อยเพิ่นมาเอาหมู่บ้านนี่นะ
แม่น
หลังแตกคือกันนะครับก็เชียงใหม่นี่
ติด 100% แล้วครับผม
แม่นะครับ
ผักหวานครับผมผักหวานป่าต้นนี้แห้งงาม
ผักหวานปลา ตัวนี้ก็ดอก
ต้นนี้งามงาม
นี่ตัวนี้ให้งาม พองามเพิ่นเริ่มขาวขึ้นมาแล้ว
ได้เวลาแต่งแล้วครับผม
แม่นี่เพิ่นสิกิ่งเพิ่นสิขาวๆสิครับ
ต้นท่านก็บ่เป็นหยังครับผม
ขายได้แต่งสิแล้วใส่ปุ๋ยนี่
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวสูงกว่าหมู่หรือมั้งนี่ พูด
จักหน่อยเดือนนี้สิออกก่อนหมู่ผมว่า ผักคอนแคน
คอนแค้นเห็นหลายต้นอยู่ในพุ่นต้นหนึงอยู่พุ่น
นี่ครับผม หน่อไม้ครับผมหน่อไม้ หน่อไม้ อุ้ยงามๆเนาะ งามเนาะ
เพราะว่าหน่อหน่อยๆเพิ่นขึ้นมาใหม่หลายๆครับ
ครับ มีหลากหลาย
หน่อหนึง
แนวกินครับผมจักบักท่าน มาจักกอไผ่ครับผม สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมมาพบกันครับสองบ่าวในช่วงเช้าๆครับผมกับบรรยากาศเย็นๆครับผมมื้อนี้
รอโขกรอปลาคือเก่าครับผม
แม่นครับ
บ่ได้พักบ่ได้เศร้าเลย
<laughs> ยังลุยคือเก่าครับผม
ครับ
ได้ยินข่าวว่าป่าแถวบ้านเห็ดก็ออกคือกันครับ
เมื่อวานขี่รถสวนพี่น้องเนาะ
แม่น
บ่าวต้นบ่าวภูมิเห็ดออกว่าซั่น
แม่นครับ เพิ่นมาเห็ดก่อแดงป่านี่ออกครับเพิ่นมานี่หมู่บ้านนี่ครับผม
ครับ
เพิ่นได้ไปกับตาเลยครับอุ้ยเป็นแต่สะออนหลายครับ
เหลือใจหลายครับผมมื้อนี้บ่รอช้าครับผม
แม่นครับ แม่นครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่1ถึง1สิงหาคมว่าซั่น มื้อนี้ก็เป็นวันที่1ธันวาคม 2567เด้อครับผมเป็นคลิปใหม่ครับ
ครับ
ไปครับมื้อนี้ไปลุยกันเบิ่งครับผมบรรยากาศด้านนี้สิมีเห็ดอิหยังให้เก็บแน่ครับผม
คลิปใหม่เด้อครับผมมีคลิปเก่าครับผม
แม่น ไปครับ
บรรยากาศป่าบ้านสองบ่าวครับผม
ต้นไม้หน่อยสิหลายเป็นพิเศษน้องเนี่ย
ครับ
เต็มดูครับนี่
นี่เด้
เห็ดก่อแดงครับผม มันนะครับ
มีดอกเหี่ยวจักหน่อยเนาะ
นี่ครับนี่แหละแกงแซ่บครับนี่
นั่นได้อยู่
ปวกเพิ่นกินไปเนี่ยนะครับขาเพิ่น
ดอกหนึงก็ได้อยู่ครับผมเฮ็ดหยังอ่ะ
เห็ดสมครับนี่ แบบนี้แกงหวานหวานเลยครับนี่
แม่นครับ
เนี่ยห้อยเพิ่นมาเอาหมู่บ้านนี่นะ
แม่น
หลังแตกคือกันนะครับก็เชียงใหม่นี่ แต่ดอกงามครับ
ใส่ปุ๋ยบักท่านครับ แต่งหลุมบักท่านครับพี่น้อง ผมว่าต้นตัดหญ้าอยู่ในป่าไผ่ครับ
บ่าวพุ่มกล เหงามาแล้วครับพุ่นเดี๋ยวจะเอาปุ๋ยใส่มันครับนี่ ขิงว่าเขาเอามาไว้เนาะบ่าวนี่
ฮะ
ขิงว่า
แม่นครับกิ่งงัวมาใส่ต้นไผ่ครับผม ว่าจะตัดหญ้าซ้ำครับต้นนี้ นี่กำลังงามครับต้น
นี่ครับ อุ้ยตัวนี้ก็ตั้งแตกดีไหม
แม่นครับ พอดี หลายสวนหลายครับผม ก็เลยบ่ได้แต่งขุมแต่งหยังไว้ครับผมพื้นที่นี่ น้ำก็ท่วมพร้อมครับผมแต่ว่า
แต่ว่า
ต้นบักทันก็บ่เป็นหยังครับผม
ขายแต่งสิแล้วใส่ปุ๋ยนี่
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียว
นี่ บ่ต้องย้านเพิ่น ตายครับผม
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังครับ
น้ำแซ่บางหันเป็นเดือนเนาะ
ยังทุกต้นครับผม
พี่ครับ
แต่ว่าบ่ได้แต่งขุมด้วยครับผม
บ่าวพุ่มกำลังเริ่มแต่งขุมครับนี่
ครับ
เป็นสิเหมือนกับปุ๋ยมาใส่ครับผม พี่ทั้งพี่กับแม่นครับ สุดยอดพอผุนครับผม
ผมบ้าต้นตัดหญ้าในสวนไผ่ครับผม บ้าต้นตัดหญ้าบ้าพุ่ม พวกขุมบักท่านครับผมบักพุทราสามรสครับ นี่ครับผม แค่ไหนเบ้า เศร้ามีแห้งก่อนดับเครื่องก่อน มืดแล้วครับผม พาพี่น้องย่างเบิ่ง
ตะเวนลงแล้ว
บ่ต้องถอดไว้เอาไปพุ่นก็ได้ เดี๋ยวเขาสิเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผม มืด
พูดแต่ว่านอนหน่อยขึ้นเห็นขึ้นหลายทีเดียว
ครับไปพาพี่น้องย่างเบิ่ง <laughs> ตัดไปเรื่อยครับผมในป่ายางหน้ากะสีมืออื่นมือฮื้อพุ่นแล้วครับ
นี่ครับ
นี่กะสี หดน้ำแล้วครับแต่งกิ่งแต่งหยังตัดหญ้า งามเนาะ
เพราะว่านอนหน่อยๆเพิ่นขึ้นมาใหม่หลายๆครับ
ครับ มีหลากหลาย
นอนหนึ่ง
แนวกินครับผมจักบักท่าน มาจักกอไผ่ครับผม
พี่อย่างนี้เห็นบอกก่อนนี่ สองนอครับ
กำลังถ้าได้ น้ำก็สิดีเนาะ
ถ้าได้น้ำเดี๋ยวสิ
ได้น้ำได้ปุ๋ยครับผม
เอาปุ๋ยใส่น้ำครับมัน
แม่นครับผม
พี่ พี่ก็ออกไหมพี่ เห็นไหมครับ
โอ้สะอาดหูสะอาดตาเนาะบ้านนี้ ใช่ล่ะ
พี่ นอหนึ่งครับ ผุ่นทางผุ่นก็มี
อีกจัก แม่นครับมีเบิดครับผม
อุ้ยมีเบิดแทบทุกกอเลยครับ
หนทางผุนเนื้อจักลองเบาไว้ให้ตัด
แล้วอยู่ซี่ร่อง
เอาไว้มือไหมเนาะ
เมียนครับไอ้บ่เมียนไผ่บ่หวานเลยซี่
แม่น
แล้วก็ ยังก่อยกินนอสดไหม
ไผ่ เพชรน้ำผึ้ง
แม่นครับ
ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับผม
อีกสองแถวครับผม ยังเราจะ
นี่ครับผมไปเจ้ายางก่อนเลย นี่ ร่องกลางก็จะเป็นต้นบากเด้อครับผม โอ้ <laughs> ขาลอย <laughs> นี่ต้นเป็นต้นกระบากใส่เชื้อเห็ดระโงกเห็ดผึ้งแดงครับผม
เมียนครับ
ถ้าเบิ่งสองบ่าวสิพาพี่น้องเก็บเห็ดผึ้งแดงในป่าไผ่เพราะว่าสองบ่าวเอาเชื้อมาใส่ตลอดเลยครับผม
เมียนครับอันนี้ยังไม่ทันถึงปีนะครับนี่ปลูก
ครับ บางคนเพิ่นว่าเห็ด ผึ้งแดงบ่ออกครับผมออกจังไดก็ออกเพราะว่า เห็ดอยู่ในหากไม้ครับผมต้นไผ่นี่แห้งเก็บความชื้นได้ดีเนาะ
แมน
ครับผม
นี่ขนาดน้ำท่วมได้ครับนี่ โอ้ยแช่น้ำเป็นเดือนๆครับผมยังบ่เป็นหยังครับ
คุณครับน้ำหล่องนี่แมนเบิดครับผม
แม่นครับแต่บางต้นก็
บลอดเนาะ
เชื่อเพิ่นหนักตอนแรก
แมนครับ
แม่นตอนแรกมาปลูกใบพะโลนเบิด
ไปผ้าพี่น้องย่างเบิ่ง ทีละแถวทีละแถวครับ
เบิ่งแน่นอน ขุนนอ ขึ้นยาวแล้วก็มีครับ
นะครับ หน่อไม้ครับผมหน่อไม้ หน่อไม้ อุ้ยงามๆเนาะ
พี่ก็มี
สะอ่อนหน่อไม้ครับผม
ตรงนี้ ต้นไม้ ฝุ่นกอฝุ่นก็มี นี่นอหนึ่งฝุ่น อุ้ยขึ้นหลายเลยเด้
โอ้ถ้าหดน้ำนี่เด้อครับผมบ่ทนแต่สิเอาครับ
นี่ครับแต่มาอื่นนี่บ่แน่อาจค่ำๆสิได้หดเนาะ
ครับ
พี่ครับนอ
ตัวนี้สิได้จงล่ำเพิ่นไว้มั้งเปล่า
เพราะก่อนน่ะมัน
ได้สองล่ำแล้ว
ต้องได้สองน้ำจงไว้แล้ว
ครับ นี่กำลังขึ้นนองงามๆครับผม
พี่กอนี่ไหม กอนี่ก็หลายลำแล้วนอขึ้นมาอีกแล้วครับ
น้ำท่วมเมื่อกี้ครับผม
นี่ยังอยู่นี่
ยังอยู่บ่
แม่ยังอยู่สองต้น
เดี๋ยวสิปั้นคู่ใหม่ครับผมค่อยสิเอามาปลูกใหม่เนาะ
แม่นแต่ว่าฝั่งนี่สิเฮ็ดเป็นร่องน้ำ
ครับ
สิปลูกกกยูคา
แม่นครับผมเฮ็ดเป็นร่องน้ำครับผม
แม่น
อ้อมแดนเลยครับ
คือจังเขาหน้าปังอะเนาะ
ครับพอดีเห็ดผึ้งขมมันสิออกน้ำร่องน้ำเนาะ
เพิ่นขม แม่น ให้เพิ่นชุ่มชื้นตลอดเวลาครับเพิ่นก็สิออก
ร่องได้บัด
นะตอนตรงนี้ครับ นอนนี่ก็ยาว เป็นจงใหม่กัน อีกขึ้นมาใหม่ขนาดเมื่อวานบ่เห็นนี่ เมื่อกี้ครับ กำลังแข้งขึ้นนอนขึ้นมาเลย
หลังจากเข้าป่าบ่มาปานใดเนาะ
นี่สามดอก
2-3 ดอกครับ
นอนกำลังแข้งขึ้นมาใหม่ครับ นี่กบคอนแค้นเจ้า
ฮะ
กบคอนแค้นเจ้าเห็นอยู่นี่นี่
เอา ผักคอนแคนครับผม ผักคอนแคน
คอนแค้นเห็นหลายต้นอยู่ในฝุ่นต้นหนึ่งอยู่ฝุ่น
นี่ครับผม ออกแล้วบัดนี้
คล้ายๆกับต้นวาสนาครับ
แม่นครับ
ฝุ่นต้นหนึ่ง เห็นหลายต้นอยู่เด้
ติดยากแห้งครับผม แต่ว่าปีนี้สิได้มาปลูกใหม่เนาะ เพิ่นมีโฮมแล้วบัดนี้
แมน มีโฮมแล้ว
ครับ
ว่าตอนที่สองว่างมาปลูกนี่กอไผ่กำลังเพิ่งปลูกแดดจ้าได้ครับ
แดดจ้าเลยครับผม ถ้านี่สิเอามาปลูกแบบเป็นป่าดงดิบเลยครับผม
นี่นี่นะตัดมืออื่นนี่ นอนนี่พุ่นนะพุ่นก็ตัดมืออื่นครับ
ต้มมาโดนเลยครับบ่าวพุ่มแปลกใจแห้งครับผม
ฟังแต่ซื้อเถอะวะ
แม่นครับผม
ไผ่หวาน
เป็นหยังคือสิหวานคักแท้เอาไปแกงเมื่อวานนี่ครับผม
หวานแห้ง นี่นอนก็จะเด็ด
นี่
ตัดมืออื่น
โอ้ยงามคักงามแน่ครับ
สุดแรกก็สีบ่หลายปานใดครับ
แม่นครับ บ่าวพุ่มกระแตงบักท่านสามรสครับผม นึกว่าเพิ่นสิบ่รอดแล้วก็ยังงามอยู่
มาน้องพี่ น้ำกอนี่ก็ขึ้นหลายแล้วครับล่ำ
อันนี้ก็คนแค้นก็ออกอยู่เลย
แมนนี่ มันเห็นอยู่3-4ต้นอยู่บ่
ให้มันติดไง
พูดเห็นบ่นอก็นั่งขึ้น
แม่นครับผม
อู้หลาย
ไป
ว่างก่อน
ตอนที่กลับครับผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักบาทครับผม เริ่มแตกยอดแล้วครับ
แตกยอดแล้ว หน่อแรกเดี๋ยวแม่นจะเด็ดยอดอยู่บ่นี่
ว่าเนี่ยเด็ดง่ายครับว่า พี่นาเพิ่นก็คือครับผม
ให้เพิ่นแตกกิ่งออกไปก่อนเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเพิ่น ติด 100% แล้วครับผม
แม่นครับพอมาหันน้ำเพิ่นแซ่เนี่ยเพิ่นยังลอยมาได้เนาะ
แม่นครับผม
นี่งามครับนี่
ติดแล้วติดเลยเด้ครับผม
เดี๋ยวจะลอยเพิ่นก็สิแตกน้ำตาสิ
แม่นครับผม จังหน่อยก็เอาตัดหม่องนี้
แตกมาน้ำใบเพิ่นสิ
ตัดหม่องนี้ครับผมตัดหม่องนี้มันก็สิแตกแตกแตกออกได้บ่ครับผม
นี่ต้นนี้งาม นี่ใบใหญ่ดีครับต้นนี้ นี่
ผักหวานครับผมผักหวานป่า
ผักหวานปลา
มาอยู่ในสวนสองบ่าวแล้วอันนั้นผักหยังมาผักหวานบ้าน
แม่ <laughs> อันนี้ผักหวานบ้าน
ต้นนี้ก็บ่รอดครับผมแต่ว่ารอดก็ส่วนหลายครับผม
ก็งาเพิ่นก็ยังอยู่เด้
เดี๋ยว บ่รอด
ต้องข้างใต้
รอดบ่บ่รอด
อุ้ยคือเขียวอยู่
ก็เขียวอยู่บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็แตกคือเก่า
แม่น
นี่ครับผม ต้นนี้ก็รอดครับ นี่ก็รอด
ต้นที่แตกขึ้นมาหลายล่ะ แม่มันแตกน้ำตา
แม่นครับนี่ยอดมันเริ่มกินได้แล้วครับผม คุณถ้ามันก็รอดอยู่
รอดหลายอยู่เนาะ
นี่ครับต้นนึง มีต้นนึงว่าสิบ่รอดครับผมรอด
เริ่มแตกยอดขึ้นมาอีกแล้ว ต้องมา ดกน้ำเหงาขึ้นดอก
ที่เลี้ยงเพิ่นคือต้นยางนาครับผม
แม่นครับ ตะกี้ต้นยางนากับบ่ทันได้ใหญ่ครับตอนนั้นมาปลูก
ครับนี่ก็รอดคือกัน
รอด
นะ อู้จะเป็นสองมามีความสุขหลายเด้อครับผม
อยากลงมาอยู่ได้ปะ มันตัวผุนกระรอด ต้นนี้ก็รอด
ต้นนี้แห้งงาม
ต้นนี้ก็รอด
ต้นนี้งามงาม
นี่ต้นนี้ให้งาม พองามเพิ่นเริ่มขาวขึ้นมาแล้ว
ได้เวลาแต่งแล้วครับผม
แม่นี่เพิ่นสิกิ่งเพิ่นสิขาวๆสิครับ
งามแห้ง
นี่ ตัวหุ่น
เพิ่นยังหน้าก็ท่วมหัวเบิดแล้วครับผม
เนี่ยเดมือไปกับบ่หอนครับพูด
ถ้าแต่งกิ่งนี่ครับผมปีนี้
ยังสูง
เดมือบ่ถึงแท้ครับผม
นี่ต้นนี้ ผู้ใดแต่งโอ้ย
ถ้าพอแต่งครับผม
ถ้าพอแต่ง
นี่
นี่ใบงาม
ใบงามแห้งครับผม
นี่ของมากอะ
ผักหวานป่าครับ งามๆเลย เอียงบาวของมัก
นี่
ผักขี้เหล็ก
เพิ่นออกมาในใจว่าเพิ่นเกิดก็เลยบ่ออกเพราะมากิน
ครับ
แม่ยอดเพิ่นนะ พี่ มีแต่ต้นสูงๆ
นี่ว่าผมมักต้นนี้
แม่น มันก็มาต้นนี้ล่ะ สูงกว่าหมู่หรือมั้งนี่ พูด
จักหน่อยเดือนนี้สิออกก่อนหมู่ผมว่า
เมื่อว่าแล้วพ่อเดินหนีมีหอยกพยุงเนาะ
พวกพยุงสิออกเฮ็ดไข่ครับผม
แม่น ตามที่เคยเก็บมาครับ
นี่ครับต้นนี้ต้นใหญ่ๆลำใหญ่แห้ง นี่ครับ
น้องงานสิเพิ่งกระแตกยอดขึ้นมาแล้ว
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้กะปาพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
ต้น
มื้อนี้พาเข้าป่าแล้วก็เข้าป่าสวนของสองบ่าวครับผม
แมนครับ
ครับ
เขาป้ากับบ่ได้มันบ่ได้ครับผมมันเฮ็ด3ดอกครับ
ครับก็เลยพามาแต่ง หยัง
พอมันตัดหญ้าก็ไผ่
<laughs> พอไปแล้วครับผมเมื่อยหลายครับผมมื้อนี้
เมื่อยไรครับ
ครับเอาเมื่อยกระสู่คือเก่าครับผม
แมนครับ
ครับ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับหมอต้นสวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ ไป
บรรยากาศเป็นฤดูแห้งครับ
ตะวันอัสดงแล้วครับผม
แมนเพิ่นแตกหยอกกันมาใหม่เต็มเลยครับ
เนียนครับ